ชนแก้ว
เดี๋ยวนะ อันนี้คำสั่งผมเอง ผมไม่ได้เขียนว่าชนแก้วนะครับ
ก็ชนแก้วไงก็ถูกแล้วนี่
ไม่ใช่ ลองอ่านดีๆสิครับ
ชนแก้ม
ฮะ
แบบเวลาที่ชาวฝรั่งเศสเขาเจอกันเหรอครับพี่มาร์ค อืม Bonjour monsieur Bonjour มามา
เกือบถูกแล้วนะ แต่มันต้องชนกันจริงๆเลย ไม่ใช่ชนอากาศแบบนี้ ไม่กดดันนะพี่ พี่เป็นพระราชาอยู่แล้ว ถ้าพี่ไม่อยากทำ ก็แค่ยอมแพ้ และสั่งตัวเองไปโดดตบก็เท่านั้น
ไม่ กูจะทำ
งั้นพี่ทำกับคนที่เขียนคำสั่งนะครับ
เฮ้ย
เชิญครับ
เฮ้ย ถือว่าเป็นอันจบเกมแล้วนะ เดี๋ยวกูกลับแล้วต้องไปอ่านหนังสือต่อ
งั้นผมไปด้วย
เดี๋ยวสิพี่พี่ผมยังไม่อิ่มเลย ไปกันหมดแล้วใครจะจ่าย อือหือเป๊ะ
เฮ้ย ใครชวนกูมาก็รับผิดชอบเองแล้วกัน กูไปแล้ว โอ๊ย